นี่มีใครรู้บ้างว่ามีสายตายาวตามอายุกันหรือยัง ถ้าไม่ได้ไปตรวจเช็คสายตาแล้วจะรู้ได้ไงว่าตัวเองมีสายตายาว สวัสดีค่ะ วันนี้บูก็มีวิธีสังเกตภาวะสายตายาวของเรานะคะว่ามีวิธีสังเกตแบบไหนด้วยวิธีง่ายๆ โดยที่เรายังไม่ได้ไปตรวจเช็คสายตาค่ะ เราก็สามารถสังเกตดูตัวเองได้เลย ถ้าหากว่าคุณมีอายุเข้าเลข 4 หรือว่าเลข 4 เลยไปแล้ว แล้วเราลองสังเกตเวลาดูระยะใกล้ปกติของเราแล้วเรารู้สึกว่าไม่ชัดเหมือนเดิม ต้องขยับแขนออกไปห่างขึ้นไปอีกนิดนึง ถึงจะมองเห็นชัดเจนดีขึ้น นั่นแสดงว่าคุณอาจจะมีภาวะสายตายาวร่วมด้วยแล้วนะคะ แล้วถ้าเราเป็นภาวะสายตายาวตามอายุ แล้วจะเป็นอันตรายไหม ตาจะบอดหรือเปล่า สายตาสูงอายุไม่ได้ก่อให้เกิดอันตรายค่ะ แต่มาทำให้เรารำคาญหรือไม่สบายตาเวลามองระยะใกล้ บางคนก็อาจจะรู้สึกปวดหัวไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องมีการเพ่งให้เรามองเห็นได้ชัดเจนขึ้นค่ะ แล้วสายตายาวตามอายุเนี่ยเขามียารักษาไหมนะ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีการรักษาด้วยยานะคะ มีแต่การแก้ปัญหาสายตาให้มองเห็นได้ดีขึ้นด้วยการใช้แว่นหรือคอน